คนที่เดินจากคุณไป เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาคุณอีกไหม คนคนนี้ของคุณ เราดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่เขาหันหลังให้คุณไป เวลานี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณอีกไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ คนที่เดินจากคุณไป เขาอยากจะวนกลับมาหาคุณอีกไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ ในใจของเขาอยากจะกลับมาหาคุณอีกไหม คนคนนี้ของคุณ ห้าใบนะ ในใจของเขาอยากกลับมาอีกไหม คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน คนที่เดินจากคุณไป ชาวธาตุดินประสบกันก่อนใต้สำรับ เวลานี้คนของคุณที่เดินจากคุณไป เขาไปโฟกัสที่การงานการเงินนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน The Star ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคนที่ผ่าน ต่อไปนี้ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคน คุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งไม่ดีที่ผ่านมาทิ้งลงแม่น้ำให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา The Star เวลานี้คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คุณคิดมาก คุณอ่อนไหวมากๆ คนคนนี้ของคุณที่ คุณคิดถึงคนคนนี้ของคุณที่เดินจากคุณไป เวลานี้ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength คุณคนที่เก่ง คุณคนที่สวย คุณคนที่มีพร้อมทุกสิ่งอย่าง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เก้าเหรียญประสบกันก่อนเรามาขยายไพ่กันนะ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะเวลานี้ คุณคิดมากมายเวลานี้ คุณอ่อนไหว คุณคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมากับคุณ กับเขา คนที่เขาเดินจากคุณไป เวลานี้คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คนนี้ของคุณ เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณนะ คนที่เดินจากคุณไป เวลานี้เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เวลานี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ อยากจะมาสร้างความ อยากจะมาสร้างความรักให้กับคุณ ทุกสิ่งอย่างเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ คุณเป็นคนที่มีค่ากับเขามากมาย เวลานี้ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คนคนนี้ของคุณ เขาจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากมาสร้างความลงตัวให้คุณนะ เพราะคุณคนมีค่าสำหรับเขามากมาย คนคนนี้เวลานี้ เขาเห็นคุณมีค่าสำหรับเขานะ